ฟองเด้อระลึกนึกถึงตั้งจิตอธิษฐานจิตอธิษฐานใจบอกเมเฮาให้มากินข้าวกินน้ำมารับเอาเด้อแม่เด้อลูกหลานได้เฮ็ดน้ำทำตามมือนี้วันนี้ลูบกอดเอาเลยครับคุณหมอกอดเอาเลยอุ้มเลยครับอุ้มไปแน่เลยครับผม สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสถิตณบริเวณงานสถานที่แห่งนี้เจ้าที่เจ้าฐานผู้บ้านผู้เมือง จงเปิดปองเปิดทางเด้อให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ฟองอ่อนวรรณะผู้ล่วงลับลบลาวเตามากกินข้าวกินน้ำมารับเอากองบุญกองกุศลณตอนนี้เวลานี้ด้วยเถิด โอ้ย โอ้ย ละบุญเอ้ยบุญ เพิ่นว่าบุญคุณเจ้า คุณแม่ฟองอ่อนวรรณะของเฮา เลี้ยงลูกเต้า จนมา ใหญ่ หลับไปอยู่ใส่นอแม่นอ หลับไปอยู่ใส่นอแม่นอ ได้ยิน ให้เต้ามาเด้อได้ยินเอิน ให้เต้ามา แม่ฟองเอ้ย โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ โอ้ยละนาง ละว่าอุนอ อุกไล่ดี อุกสนีหาฟัน ตกถึงย่ำไกล กัน บ่มีได้กับเตา ขาวและเข้าบ่ทรงให้ขั้นไป เทบ่ว่าหยัง เมียฟ้องเอ๋ยเดือนและดาวอยู่เทิงฟ้าสุริยามีมือใบ สงสารดีดวงวิญญาณคุณเมียฟองอ่อนวันนา เมียผู้เล่าตายไป เมียบอกกลับเดือเตาคง ขึ้นมาบ้านทินสถานโนเมียโน เมียฟองเอ้ยละผู้เพิ่นไปขายค่า ก็ยังมีเวลา ได้คืนบ้านได้คืนซอง ไปขายเข่าขายของเพื่อกะกาบเดือเตาคง ขึ้นมาบ้านทินสถาน ซื่อว่าความตายนี้ไผเดโน พระอื่นก่อน เมียฟองเอ้ยเมียได้ตายจากเฮือนเมียได้ตายจากบอน ตายจากผืนเสื้อผ้าโตเจ้าได้นงทรง เดินตามทางโคตรโค้งแนบลงทงหัวใจลอยคือเตียนห้อยคันแท่นา พ่อแม่เฮาเคยปั่น อัศจรรย์ใจโอ แนวของโตเป็นของเพิ่น แม่ฟองเอ้ยแม่นสิเอิญแล้วเอิญโตเจ้ากะบอกคืน เมื่อนี้สาธาทานเด็กทำบุญเพื่อเพ คุณพ่อทาพร้อมลูกหลาน ญาติพี่น้องได้ทำบุญเพื่อเพ ทานไปหาดวงวิญญาณ คุณแม่ฟองเมียผู้มรมาดเมียนตายแล้วบ่อยู่นาน และแขกต่างไก่ไทยต่างบ้าน และแขกต่าง ไกลให้ต่างบ้านได้มาร่วมโมทนา มีดีกาบาเชิญใจไปกะหลายบ้าน พวกลูกหลานก็เตรียมพร้อมสาธุการสมซื่น เมียฟองเอ้ยจ้างหมอลำมโหรีคือเกินจัดให้ได้ใหญ่โต กองบุญพูนโจโกเต็มอยู่ผามพลำสาธาทำปิ่นทานเดวานป่วยลงมวล มวลสิ่งของที่เตรียมไว้มีหลายอันพันอย่างมีเข่าของต่างๆทั้งหมากพลู บุรีพร้อมเตรียมตั้งดอกแต่งมา เด้อเมียเด้อ ละคิดฮอดเด้ คิดฮอดเด้ เมียผู้ตายไปโลกหนา บ่ได้อวยดอกขึ้นหลังน้อแม่โน ยังแต่คุณงามยังแต่ห้อยความดีบ่ห่างหนีเด้อไปใด เมียฟ้องเอ๋ยเป็นตกไก่หรือไก่ ทางใด คนกะสาคนกะสา ละคุณเมียฟองตายจากโลกนี้หนีไปอยู่โลกหน้าศรัทธาเจ้าได้จมน้ำ ศรัทธามีข้าวน้ำโภชนะอาหาร มีของหวานของข้าว สิเป่าเอิญคอนวอนเอิญ ก่อนสิเชิญ เอาเจ้า ละก่อนสิเชิญเอาเจ้าดวงวิญญาณคุณแม่ฟอง ที่ลอยผ่าน มารับเอาผลทานก่อนสิไปโลกหน้า ศักดาหน่อยสิกล่าว ละว่าสาธุสาธุเด้อ ละสาธุเด้อ ดวงวิญญาณเอ้ยละขั้นได้ยินเสียงข่าว หมอลำศักดา ได้ ใส่ ให้เฝ้ามาไว้ไว้ มาหับเอา เขา สะดือเจ้าจังค่อยไป ส่วนผลบุญกายได้ไปสู่สุคติ ฝากแม่นางธรณีมารับเอาสาวันนี้ เมียฟังเอ๋ยเจ้าได้ตายเป็นดีนี้ไกลเนอ โอ้ยตายเป็นผี หนีไกลนากลับขึ้นมา ให้ฝ้าวด่วนส่วนของท่านทั้งปวงเพิ่นได้จัดแต่งให้มาไกล เจ้าอยากกา มาหับเอาเสื้อผ้าผืนยอดดอกไม้คำเด้อเมียเด้อ ให้มาฟังหมอลำ หมอลำ สื่อว่าน้ำสักหน่อย ฝูงหมัวคนมาหลายร้อยมาคอยฟังหมอลำมวน เสียงคองดังหวนหวน อยู่กองบุญในบ้านผู้อยู่ไก่คองลั่นคองเด้อจากสามเถื่อสาธุ เสียงคองดังหวนหวน เมียฟองอ่อนวันนามาเด้อ มาเด้อเมียฟองอ่อนมานะมาเด้อกินข้าวกินน้ำเด้อเมียเด้อ มาหาเอา ข้าวปั้นข้าวต้มห่อขนมหมกเด้อเมียเด้อ พอสาธา คุณพ่อท้าอ่อนวันนาพร้อมลูกหลานได้ย่อยกได้แต่งหาเด้อเตรียมใบ เงินอาจไผ สลึงเฟือง ญาติพี่น้องสิทำทานเด้อกำวาน หลังเงินอาจไผ สลึงเฟืองญาติพี่น้องสิทำทานเด้อกำวานทาน ไปเพื่อโลกหน้าพาลาได้เจ้าไหลมา ละดวงวิญญาณ ผู้ตาย ไปโลกหน้าก็สิได้อยู่สุขี ได้อยู่ดี เด้อกินดีได้นางนอนเด้อหมอนเถิง นอนเทิงเปิงวิมานแก้วสวรรค์ทองเด้อสันสี ลูกและหลาน ญาติพี่น้องเฮามีเพิ่นบ่ปาเด้อลาทิม ให้มาเฝ้า เจ้าฮับเอา อันกุศล ผลบุญ ที่ส่งให้ มารับไปเสียเธอ อย่ากังขา ญาติพี่น้องได้ทำบุญแผ่เมตตา ให้เจ้ามารับเอา อย่าเศร้า ใจ ถ้า ดวงวิญญาณ คุณแม่ฟองอ่อนวันนา ได้ยิน มารับ เธอ ถ้า ดวงวิญญาณ แม่ได้ยิน มารับเธอ ได้ไปเกิดชาติใหม่เมืองสวรรค์ เมืองมนุษย์อย่าได้ มีสิ่งผูกพัน ขึ้นสวรรค์วิมานแมน แดนชิม เพลีย และสาธุเด้อผลบุญใน คืนนี้ วิญญาณนี้ให้รับต่อ กรรมบันไดเคยได้ก่อ เว้น อันใด ที่สร้างไว้ อภัย ให้ แม่นแก่กันในเมื่อฟ้า สู่สวรรค์ ดวงวิญญาณ โอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยลันนาม สาธุเด้อคอยดวงเวียนเจ้าผู้ไต่ไปหูเมือง โมทนาซื่อนอมเอาถ่อนอย่าได้ลืม มืออื่นตอนตักบาตรจังหันนะ คุณพระสงฆ์สังโฆที่ทรงพรตอนท้าย ขอให้ดวงวิญญาณเจ้าขึ้นสู่สวงสวรรค์ อย่าได้มีภัยมารขอบเข็นเวียนเก่า ขอให้เน่าในห้องสวรรค์ท่องถึงที ขอให้ขึ้นสันฟ้าสวรรค์พุ่นดอกบอนไม้ มองได้มีความสุขไปอยู่จักแสนปีล้านปีเด้อเมียฟ้อง มองได้มีความถูกเครื่องหน้าที่จะไปไกล ไปบ่เงินบ่ได้หา ไปบ่หน้าบ่ได้สร้างเงินสตางค์บ่ได้จ่าย บ่ได้ซื้อบ่ได้ขาย บ่ได้หาปลูกฝ่ายไม่ได้ดอกดังเฮา บ่ได้นั่งหอนเข่าบ่ได้เป่าหอนไฟเด้อแม่ฟอง บ่ต้องไปถามหาอยู่เมืองสวรรค์ฟ้า หากว่าดวงวิญญาณของเม รับรู้รับทราบได้กินคนถูกคนเทียนข้าได้ยินเสียงเอิ่นเสียงวอน ข้าได้ยินเสียงของต่ำตองให้ด่วนมาเด้อเมเด้อมากินข้าวกินน้ำมารับเอากองบุญกองกุศล หับเอาบุญแล้วเมื่อฟ้าสู่สวรรค์เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยจากพญากรรมพญามารเด้อเมียฟองเด้อชาติหน้ามีจริงขอให้คุณเมียฟองอ่อนวรรณะกลับมาเกิดความพอความเม กลับมาเกิดความพี่ความน้องกลับมาเกิดความลูกความเต่าคือเข่าเก่าเดิมเด้อสาธุ ครับผมเซฟสิ้นครับไปที่ทั้งเจ้าภาพเจ้าสถา ครับขอบคุณพ่อแม่ ครับพี่น้องเจ้าภาพผู้มีส่วนรวมเป็นตัวแทนสร้างน้ำทำบุญน้ำกันคำขึ้นเมื่อนี้ให้ดีให้งามทุกสิ่งอย่างเด้อบุญกุศลผลบุญผลท่านให้หนุนนำไปหอดจอดถึงดวงวิญญาณของคุณแม่ฟองอ่อนวรรณะผู้ล่วงลับ ครับเสียงปรบมือ